เช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม 2555 ได้ไปร่วมงานกับกู้ชีพเขารูปช้าง งานที่จัดขึ้นเป็นงานแข่งกีฬาคัดตัวเยาวชนภาคใต้ไปแข่งระดับภาค งานนี้จัดขึ้นโดยธนาคารออมสิน ซึ่งใช้สนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ในการจัดการแข่งขัน เลยเก็บภาพการทำงานของพวกเขามาให้ชมกัน